บัณฑิตป้ายแดง เจ็ด ดารา คว้าใบปริญญาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาราคนไหนกันบ้างที่จบในปีนี้ เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่หนุ่มเจมส์ ธีรดนย์ นักแสดงหนุ่มวัยรุ่นที่แม้ช่วงหลายปีที่ผ่านมาจะโหมงานหนักสักแค่ไหน แต่หนุ่มเจมส์ก็ไม่ทิ้งการเรียน ทุ่มเทจนจบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ต่อกันที่หนุ่มสกายวงศ์รวี บัณฑิตป้ายแดงมากความสามารถ ที่แม้จะทำงานหนักสักแค่ไหน แต่หนุ่มสกายก็สามารถคว้าใบปริญญาจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้อย่างสำเร็จ ถัดมาที่หนุ่มวินเมธวิน นักแสดงหนุ่มขวัญใจของสาวๆหลายคน ที่ถึงแม้งานจะหนักสักแค่ไหน หนุ่มวินเขาก็ไม่ทิ้งการเรียน และทุ่มเทให้กับการเรียน จนเจ้าตัวนั้นสามารถคว้าใบปริญญาจากคณะเศรษฐศาสตร์ภาคอินเตอร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้สำเร็จ ข้ามมาที่สาวแคท ตฤณยา นักแสดงสาวลูกครึ่งคนสวย ที่ถึงแม้ตอนนี้เธอนั้นจะมีงานถ่ายละครอยู่เรื่อยๆ แต่เธอนั้นก็สามารถคว้าใบปริญญาจากคณะศิลปศาสตร์อินเตอร์ เอกอังกฤษอเมริกันศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จบมาได้กว่า สอง ปีกว่าแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลยเลื่อนมารับปริญญาในปีนี้นั่นเองครับ ด้านหนุ่มมีน พีรวิชญ์ นักแสดงหนุ่มก็สามารถคว้าใบปริญญาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้อย่างสำเร็จ ถึงแม้จะเรียนจบมานานแล้ว แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เลยได้รับปริญญาในปีนี้ แต่หนุ่มมีนก็ดีใจ ถือว่าเสร็จสิ้นเกี่ยวกับภารกิจเรื่องเรียนโดยสมบูรณ์แบบ และเข้าสู่วัยทำงานอย่างเต็มตัวนั่นเอง มาที่หนุ่มริว วชิรวิชญ์ นักแสดงหนุ่มหน้าใส ที่สามารถคว้าใบปริญญาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวนั้นก็ตั้งใจจะเรียนต่อปริญญาโท เพราะได้โควต้านักกีฬามหาวิทยาลัยนั่นเอง ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มน้องใหม่จากทางช่องสาม จูเนียร์ กาจบัณฑิต ที่ถึงแม้ตอนนี้จะกำลังถ่ายทำละครอยู่ถึงสองเรื่อง คือ สิบแปด มงกุฎสะดุดเลิฟ และขวัญฤทัย แต่หนุ่มจูเนียร์ก็ไม่ทิ้งการเรียน และสามารถคว้าใบปริญญาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิชาสถิติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาได้สำเร็จ ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้กันด้วยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ